สวัสดีครับ TaokaeYAI นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่ที่หน้าเว็บธนาคารกสิกรไทยนะครับ มาอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับการพักชำระหนี้ของธนาคารกสิกรนะครับ โดยประกาศธนาคารนะครับ ลงวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มาตรการช่วยเหลือด้านสินเชื่อสำหรับลูกค้ารายย่อยและลูกค้าผู้ประกอบการของธนาคารกสิกร เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายมุ่งเน้นให้ความช่วยเหลือลูกค้า สาม ด้าน ได้แก่ หนึ่ง พักชำระเงินต้น จ่ายแต่ดอกเบี้ย สอง พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย สาม ขอวงเงินสินเชื่อเพื่อเพิ่มสภาพคล่องนะครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ประเภทสินเชื่อนะครับ บัตรเครดิตกสิกร มาตรการช่วยเหลือก็คือปรับลดผ่อนชำระขั้นต่ำจากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นดังนี้ ปี สองพันหกสิบสาม ถึง หกสิบสี่ นะครับ ชำระขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปี หกห้า แปดเปอร์เซ็นต์ ปี หกหก ชำระขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามเดิมนะครับ ธนาคารจะปรับให้อัตโนมัติโดยลูกค้าไม่ต้องติดต่อธนาคาร ก็น่าจะเริ่มเดือนนี้นะครับ เป็นเดือนแรก มาดูในส่วนของบัตรเครดิตกสิกรไทย บัตรเงินสด Express Cash นะครับ มาตรการช่วยเหลือก็คือพักชำระเงินต้น จ่ายแต่ดอกเบี้ยถึงธันวาคม สองห้าหกสาม อันนี้ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครมีกำลังจ่ายไหวก็จ่ายไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าจ่ายแต่ดอกเบี้ยก็เหมือนเงินต้นยังอยู่นะครับ ก็แค่ยืด อายุของเราไปอีกนะครับ ใครมีกำลังส่งไหวส่งดีกว่านะครับ ส่วนสินเชื่อเงินด่วน Express Loan อันนี้พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย สาม รอบบัญชี สินเชื่อบ้านกสิกรไทย พักชำระเงินต้น จ่ายแต่ดอกเบี้ย สูงสุด สิบสอง เดือน หรือลดหรือลดยอดผ่อนต่องวด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบสอง เดือน อันนี้เหมือนจะไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครสนใจยังไงก็ลองติดต่อธนาคารดูแล้วกันนะครับ สินเชื่อผู้ประกอบการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย หก เดือน โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องลงทะเบียน ลูกค้าที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท ระยะเวลา หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ให้เงินกู้เพื่อเพิ่มสภาพคล่องสูงสุด ร้อย ล้านบาท โครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ และโครงการบสย เอส เอ็ม อี สร้างไทย ลูกค้าที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน ห้าร้อย ล้านบาท กู้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ใช้นะครับ ระยะเวลาผ่อน หนึ่งถึงห้า ปี ดอกเบี้ยต่ำสุด สองเปอร์เซ็นต์ มาถึงสินเชื่อ K-Leasing นะครับ พักชำระเงินต้น และดอกเบี้ย สาม รอบบัญชีนะครับ ลงทะเบียนได้ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน เดือนนี้นะครับ ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็โทรไปที่ K Contact Center ศูนย์ สอง แปด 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 หรือ K-Bit Contact Center ศูนย์ สอง แปด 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 สอง สอง นะครับ สำหรับลูกค้าที่ลงทะเบียนรับมาตรการพักชำระเงินต้นชำระแต่ดอกเบี้ยไว้ก่อนหน้านี้แล้วไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ ส่วนลูกค้าที่ยังไม่เคยลงทะเบียนหรือต้องการเปลี่ยนมาลงทะเบียนมาตรการใหม่ ให้ลงทะเบียนภายใน หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบ มิถุนายน หกสาม โดยพิมพ์ at help ผ่านช่องทาง ไลน์ KBank Live นะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นี้ก็ได้นะครับ หมายเหตุลูกค้าไม่สามารถลงทะเบียนมาตรการที่เคยลงไปแล้ว มาตรการช่วยเหลือนี้เป็นมาตรการช่วยเหลือลูกค้ารวมถึงผู้ค้ำประกันและผู้จำนอง การพักชำระเงินต้นยังคงมีการคิดดอกเบี้ยในอัตราตามสัญญาเดิมในระยะ ยังคงมีการคิดดอกเบี้ยในอัตราตามสัญญาเดิมในช่วงระยะเวลาผ่อนปรน เมื่อพ้นระยะเวลาผ่อนปรนแล้วการชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยให้กลับมาตามเงื่อนไขของสัญญาเดิม โดยเริ่มเดือนถัดไปและเสร็จสิ้นตามกำหนดเวลาเดิม ทั้งนี้ลูกค้าอาจมีภาระการผ่อนชำระเงินต้นและดอกเบี้ยสูงขึ้นภายหลังนะครับ ถ้าใครจะทำการผ่อนผันผ่อนปรนนะครับ ก็ดูเงื่อนไขดีๆนะครับ เพราะว่าเขาเตือนไว้แล้วนะครับ ลูกค้าอาจมีภาระการผ่อนชำระเงินต้นและดอกเบี้ยสูงขึ้นภายหลังนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีคำถามที่พบบ่อยทั่วไปธนาคารมีมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจสำหรับผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะครับ ก็มี เจ็ด ผลิตภัณฑ์ บัตรเครดิตตามนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาอ่านกันได้นะครับ ที่เว็บกสิกร เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้ นี่นะครับ ก็มีคำถามมากมายนะครับ เกี่ยวกับขั้นตอนการลงทะเบียนเข้าโครงการทำอย่างไร KBank Live ผ่าน Facebook Messenger ก็ได้นะครับ หรือว่า ไลน์ หรือว่า Contact Center ตามเบอร์ที่ให้ไว้ตามนี้นะครับ ก็เข้ามาอ่านกันได้เลยนะครับ มีเยอะแยะมากมาย สินเชื่อเครื่องจักร บัตรเครดิต ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม สามารถมาอ่านเพิ่มเติมได้ที่นี่นะครับ บัตรเงินด่วน Express Cash Express Loan พวกนี้นะครับ มีให้ดูหมดเลยนะครับ วันนี้ taokaeyai ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันเช่นเคย วันนี้สวัสดีครับ